คอมเมนต์ยอดฮิตที่ใน Facebook ของ Siamsport นะฮะก็ส่วนใหญ่ก็จะเม้น
อ่าเป็นไงพี่
เป็นยังไง
ต์มา เขาบอกว่านี่คือแดงเดือดใหม่
อ๋อ
ต้องเรียกเกมนี้ว่าแดงเดือดนะฮะก็
นิวแดงเดือด
ก็อยากจะบอกว่าอยากเรียกอะไรเรียกเลย <laughs> ไม่มีปัญหานะอยากจะเรียกอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลเป็นแดงเดือดเอาเลยครับไม่มีปัญหาเลยเลยเรียกเลยเรียกเลยเรียกเลย
อ่าอ่าอ่า อ๋อไม่ไม่ติดละไม่ติด
ไม่ติดไม่ติดอะไรเลยเรียกเลยอยากเรียกอยาก
ยังไงก็ได้ แล้วแล้วที่ตาสมมติอ่ะสมมติถ้าเกิด
อ่า
อาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลเป็นแดงเดือดใหม่แล้ว แล้วลิเวอร์พูลแมนยูเป็นอะไร
ก็เป็นเกมปกติเจอเหมือนเจอเวสต์แฮมเหมือนลิเวอร์พูลเจอฟูแล่ม
อ๋อ เจอเบอร์ลี่
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อไม่มีชื่อเรียก
ทีมเล็กไม่ต้องมีชื่อเรียก
อืม
อ๋อตาม
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนไปเลย
ตามสบายเลยหมายถึงว่าตามเลยแล้วแต่แล้วแต่พี่เลย
อ่าตามสบายอยากจะเปลี่ยนเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย อ่าได้ได้
อ๋อแล้วแดงแดงอุดก็ไม่ต้องเรียก
ไม่เอาก็ไอ้อาดาอยากจะเรียกอะไรก็บอกเลยอยากจะเรียกอะไรเรียกมึงนี่ล่อซื้อจังเลยได้ไอ้เหี้ย
อ๋อ
อ๋อดำจะบอกว่า
ล่อซื้อจังเลยไอ้ดำ
ศึกวันแดงอุด โอ้แล้วเป็นอย่างนี้อีกเออเนี่ยรอซื้ออย่างพี่จอมบอก
หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพลงใหม่ของพี่เสกเนี่ยพี่เสกเขามีจักรยานสีแดงเนี่ยเป็นรถบัสสีแดง
อะไรฮะ อ
อ่า เอาอีก่
อ่
า
เอาอีกเอาอีกอ่ะเอาอีกเอาอีกอ่ะ
า ไม่แน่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 
อืม
จะได้สบายใจกัน จะได้สบายใจกัน
อ่า
ไม่สัญญาเขาว่าจะจะไม่ล่อซื้อเขาอาทิตย์หนึ่ง
จะได้สบายใจ
เออรอ
อ่า
นี่ยังไม่พ้นอาทิตย์เลย
เองตั้งแต่เบรกแรกเลยตั้งแต่เบรกแรกเลย
ไม่เป็นไร จะล่อซื้อได้ไม่เป็นไรหรอก
ก็จริงๆแล้ว
อ๋อวันนี้มีสติวันนี้มีสติ
จริงแล้วอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลเจอกันเนี่ย
จ้ะ
มันสนุกด้วยอ่ามันจะเป็นเกมที่ยิงมักจะยิงกันเยอะ
ยิงกันเยอะ
อืม
อืม
ในช่วงที่อาร์เซนอลแพ้ทางลิเวอร์พูลน่ะก็โดนโอ้โหสามลูกสี่ลูก
ห้าลูกสี่ลูกห้า
ห้าลูกก็มี
เคยเคยใช่
ลูกนี่ประจำ
อ่าหลังหลังๆเนี่ยโอเคก็สู้ได้ดีขึ้น
นะฮะ อ่า
ดีขึ้นแล้วนะครับถือว่าใกล้เคียงกันมากแล้วก็ก็ยังมีประตูอย่างวันนี้ก็มีประตูกันสองฝั่งด้วยความที่สไตล์ของทั้งสองทีมมัน
อืม ครับ
สไตล์บุกอะเป็นบอลเกมบุก
คือฟุตบอลเกมรุกด้วยกันทั้งคู่
ได้
ครองบอลบุกใส่คู่ต่อสู้
อืม
ใช่
เสมอไม่ว่าจะเจอใครก็ตาม